ครับ
ยกให้อย่างสวย
โน้ตเดียวกับพี่เหลือนะครับ
เปิดตะกร้อเปิดตัวยี่หาย
พี่เหลือได้เสิร์ฟโน้ตแตกลูกแรก ครับวิดีโอวิดีโอ
สบายสบายมากก็ถูกกิน
เต็มที่เลย
สบายสบาย
นะครับแต้มพี่เหลือนำอยู่ครับหนึ่งต่อศูนย์นะครับ
ได้เลย
นี่ครับลากไป อ่านะครับ ครับ ตอนนี้พี่เหลือแต้มนำไปสองต่อศูนย์แล้วนะครับ คู่นี้ชิงแปดพันนะครับตอนนี้ โอ้โห
เออ สวยสวย
เปลี่ยน ตอนนี้แต้มศูนย์ต่อสองนะครับ เมื่อกี้พี่เหลือเสิร์ฟดีมากนะครับ นะครับโน้ตเสิร์ฟนะครับ โน้ตเสิร์ฟไปพี่เหลือ โอ้โหมองข้ามมานะครับตรงนี้ ตอนนี้แต้มสองต่อศูนย์นะครับตอนนี้ พี่เหลือเสียไปไล่ซ้ายมานี้ โน้ตลากไป เหยียบตรงนี้เปลี่ยนส่งนะครับตอนนี้
เขายืนผู้เดียวเขายืนผู้เดียวพี่กันเออ
โน้ตได้เสิร์ฟนะครับ โน้ตเสิร์ฟไป ไล่ซ้ายพี่เดียวนี้ พี่เหลือลากมาตีหัวนี่เกี่ยวได้อย่างนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวมาของ
เยอะ
เร็ว เออ เกี่ยวไหมเกี่ยวไหม ยอดแต้มแต้ม
โน้ตลากไปตรงนี้
มันบ้าจังไหนเออลาเตะไปนั่น
สามสองลองพันหนึ่ง
โน้ต โน้ต
ตอนนี้แต้มโน้ตนำ
ละเอียดนะ แม่น
โน้ต
เออเสือไปแล้ว
ตามเป็นแต้มหนึ่งต่อสองนะครับ มาเสิร์ฟไปตรงนี้
งาม
ลูกออกครับผม
แต่มันแห้งไปหน่อย แต่ว่าทิศทางไงได้เลยได้เบิดหมดได้เบิดมันแห้งไปหน่อย
แต้มพี่เหลือนำสองต่อหนึ่งครับพี่เหลือได้เสิร์ฟคนนี้ โอ้โหนี่ เสิร์ฟดีตรงนี้ แต้มพี่เหลือเป็นสามหนึ่งนะครับตัวนี้ พี่เหลือเสียบนี้โน้ตลากมาตรงนี้
เออปาดบางๆ พอปาดเต็มเขาเคี้ยวได้เนี่ยปาดบางๆพ่อ พอปาดเต็มเมื่อกี้เดี๋ยวติดเคี้ยวเลยแหละ
โน้ตได้เสิร์ฟนะครับตอนนี้ แต้มหนึ่งต่อสาม
ไปข้างหลัง
แอบได้
หัว
อ๋อ
ดีตัว พอดีเขาไปเดินสายเตะ
แม่นอยู่ สามหนึ่งจะลองให้
เอาบอลให้
สามหนึ่งจะลองให้ลอยนึง
ลองฮะ
หนึ่ง
แต้มสามต่อหนึ่งนะครับพี่เหลือได้เสิร์ฟตอนนี้ เสิร์ฟนะครับ
เฮ้ยมาถือเก็บมินเอง
ตากล้องตากล้อง
เติมมันซ้อมได้
แต้มหนึ่งต่อสาม เสิร์ฟไป ก็
เร็ว
อ๋อพี่เหลือหยอดให้
มันมีหมองกินอีกแล้วเยอะกันดู
อ่า สามต่อหนึ่งครับตอนนี้ พี่เหลือเสิร์ฟนี้โน้ตรับได้
เขาฟิตอยู่แล้วนะ
โน้ตลากไป
เออ
โน้ตเหยียบไปดีตรงนี้
สวยสวย
นี่เด้เตะอยู่ หนึ่งสาม เดี๋ยวให้เบิ่ง
โน้ตเสิร์ฟมา
เกี่ยวเอาเกี่ยวเอา
ซ้ายเตะนิดนึง
หัวสี่
แต้มแต้ม
ลากไป
หาย
แต้มโนด ไอ้ยัง
เออ
โน้ตได้แต้มครับ
แม่นอยู่ยิงยาวไปเลย
เขาหลักที่หัวสี่
ยิงยาวไปเลย
ตอนนี้แต้มสองต่อสามอยู่ครับตอนนี้
ผมลูกเสือ
เกี่ยวเอามาดิหัวอย่างเดียว เร็ว สวย
เข้าไปเข้าไปเข้าไป
เอาไปถ่ายเกี่ยวเอายอดยอด
พี่เหลือตั้งมาหมุนไปไหน โอ้โหมงหยอดดีครับตรงนี้
สวยแล้วสวยแล้ว
ขนาดแปลงว่ายังไม่ได้รู้จักคออยู่ แต่ถ้าแปลงว่านายังเขาไม่ได้รู้จักคออยู่แปลง
ม้วนทุกม้วนทุกลูกนะ
เออ
แต้มสามต่อสองครับตอนนี้พี่เหลือเสียไป เสียบหลอกมานี้ โน้ตลากไป โอ้ปาดไม่ข้ามนะครับ
ไม่ไม่ไม่ ขาพันกันแล้ว เอออาจารย์ไว้ตัวฟังขันงาน
นี่เรียกอาจารย์ไง
แก้ว ตอนนี้
อาจารย์ใหญ่ปากแห้งเลย
แต้มสี่สองครับตอนนี้พี่เหลือ
ฮะ
ขึ้นนำ สองลูกนะครับตอนนี้
เออตาวิดีโอเดนัดวิดีโออ๋อ
ตรงนี้พี่เหลือเสียบออกนะครับ
แต่ไม่เท่าไหร่วะสี่หนึ่ง
สองสี่สอง
สี่สอง
อ่าอันนี้เรา เราเสิร์ฟสองต่อสี่นะครับ เสิร์ฟไปซ้ายไป
เดี๋ยวเขาเกี่ยวเอา
แต้มเลยนี่
แดงเขานะ
ตั้งไป
นี่ยังนะเออ
ได้แต้ม
เกี่ยว ไปได้เดียวเลย ได้เดียวเลยได้เดียวเลย
จะไม่เหลือก่อนนะ
สามสี่สามสี่
แต้มสามสี่แล้ว เมื่อแม่ขันขาโดนคนดินนะเขาไม่ได้เสือคนนี้เขา
พี่
แต้ม
กินเบียร์หรอ
พร้อมกับเขาฝึกเก็บได้มันก็ดินนะ โอเคเลย ยังดินอยู่
โน้ตได้เสิร์ฟครับตอนนี้
แต่มันสู่แต่มันสู่เขาอยู่มันบ่อยาก
สามต่อสี่นะครับตอนนี้โน้ตได้เสิร์ฟ พี่เหลือรับซ้ายมา ลากขึ้นมาโมงนี่
ดี
ไปเกี่ยวไหมเกี่ยวไหม
พี่เหลือปาดนี้ พี่เหลือปาดดีครับตรงนี้
คันมีสังกะสีหันเสียแต้มถึงมา
แม่ คนเผาเบี้ยวเนี่ย
ขอพรรษาเลยคนเป่าเบียร์เป่าเบียร์อย่างเดียว
สี่สาม
แม่นเนี่ย
แต้มพี่เหลือนำสี่ต่อสามนะครับ เสิร์ฟได้ขวาตรงนี้โอ้ตั้งไว้ยังไง
เอออย่าไปหาเดียวล่ะ ไว้ ตัวยืนข้างเนี่ยถึง
ก็ปิดกล้องโตดีลายังเบิ่งเต็มตัว
น้องเลย แต้มสามต่อสี่นะครับโน้ตได้เสิร์ฟ
โอ้ อย่าบังซา
ขอให้เรา
โน้ต
เก็บสวย
โอ้
แม่น
เสียแล้วเสียแล้วเสียแล้ว
ถ้ามันนิ่งกว่านี้มันสู้ได้อยู่ สี่สาม
ตอนนี้แต้มสี่ต่อสามครับตอนนี้
สี่สาม
งั้นรอดูเอาตอนครึ่งชั่วโมงดีกว่า
ออก ครับพี่เหลือเสียบออกครับตรงนี้
เดี๋ยวไม่บ่ได้ไปซื้อให้ เอาวะได้ไปซื้อเอาซื้อยัง
ชนะก่อน
เอาน้ำตาลข้างนึงตาลข้างนึง
แต้มสามต่อสี่ครับโน้ตได้เสิร์ฟ เสิร์ฟไล่ซ้ายมา
เออเดี๋ยวหัวเดียว
เกี่ยวไป
เก็บแต้ม
แต้มนะ ไว้ เออตะโกนลงมา
วันนี้
เอาสบายเลยพ่อเดินเกิดได้
โน้ต แต้มเสมอครับสี่ต่อสี่ครับตอนนี้
แต้มเท่าแล้ว
เกี่ยวเอาเกี่ยวเอา ต้องเสิร์ฟขาซ้ายเขาแน่นอน
อาจารย์คิวเนี่ย ขวาเขาแน่นกับซ้ายตัว อาจารย์คิวจะไปพิจารณา
แต้มสี่ต่อสี่ครับตอนนี้
เดี๋ยวไปลองเลียนแบบ
แต้มสี่ต่อสี่ครับตอนนี้ เหลือได้เสิร์ฟเหลือไล่ซ้ายมา
เดี๋ยว
โน้ตตั้งไฟ
เออทำเดียว
เออ
ไว้ล็อกเรา
เดี๋ยว
พินแซงได้แล้วพินแซงได้แล้วมา เออแล้วเบิดแล้วให้ปาดเนื้อนะด้วยนะ
สั่นละไปเรื่อยๆ
เป็นแต้มสี่ต่อสี่นะครับ
แต้มเท่าแต้มเท่า
เหลือซ้ายมา
เกี่ยวเอาเกี่ยวเอา
ลากไป ปาดฝังแต้มนี้
ห่วย เหนียว
เออติดหัวเพิ่งเพิ่งจอ
โอ้พอแล้วนะเดี๋ยวลงเอ่อยูทูบให้เบิ่งก่อน
ลองเอา
โอ้ บ่ซื้อบัตรอิหยังมาเบิ่งเลยตาย
เออว่าซื้อวัดเล่นบักโทเอา
เออ
อืม
โอ้โหพี่เลี้ยงนี่เสิร์ฟไหม โอ
เออ้ สวย
พี่เลี้ยงเสิร์ฟดีครับแต่โน้ตรับแล้ว
ลูกหยอดแล้วเนาะลูกทำมาหากินแล้วเนาะ
แต้มสี่สี่ครับ
เฮ้ยเฮ้ย
พี่เลี้ยงแต่ครับ
มาว่ะมาว่ะ
ตอนนี้โน้ตขึ้นนำเป็นห้าต่อสี่ครับตอนนี้
แต้มขึ้นนำแล้ว
ใจเย็นน้องใจเย็น
แต้มขึ้นนำแล้ว ห้าสี่
เกี่ยวนะเกี่ยวนะเกี่ยวนะ
แต้มแต้ม
เออเออ
โอ้โห โน้ต
หกสี่แล้ว
หกต่อสี่ครับตอนนี้เปลี่ยนฝั่งแล้วนะครับ
ได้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 
นี่ครับพี่เหลือนะครับ ตอนนี้เปลี่ยนแดนโน้ตนำไปหกต่อสี่นะครับตอนนี้ เสือมาซ้ายพี่เหลือนี้
เกี่ยวนะเกี่ยวนะ เกี่ยวนะ
เหลือลากไปปาดนี้โอ้โห ปาดดีครับ
ไอ้เด้อเด้อ เจ้าเจ้าเสิร์ฟ จะกินข้าวหรอไป
โอ้ย
กินข้าวว่าคอยไปซื้อให้
เออ ตอนนี้แต้มสี่ต่อหกครับพี่เหลือได้เสิร์ฟ เสิร์ฟหลอกขวาไปตรงนี้ มาไปนี้
เออ เออ
อ่า ครับ โน้ตได้เสิร์ฟ โน้ตเสิร์ฟมาตรงนี้พี่เหลือรับได้ พี่เหลือลากไปป่าตรงนี้
แล้วเจ้าว่าปาดได้ว่าเจ้าตีหัวเอาอย่างเดียว
ตามสี่ต่อหกนะครับ พี่เหลือได้เสิร์ฟ เสิร์ฟหยอดตรงนี้โน้ตตักหลังเท้ามา โอ้โหโน้ตเหยียบไม่ข้ามนะครับ ตอนนี้พี่เหลือ
มาเสิร์ฟมาเสิร์ฟ
ตามมาเหลือแต้มนึงครับตอนนี้ห้าต่อหกครับ เสือปลายพลิกนี้ตรงนี้ โน้ตลากมา อืม ตอนนี้แต้มโน้ตนำหกต่อห้า ตอนนี้ ใจมา
แต้มนะ
แต้มนะแต้มนะ
เออ
ได้แต้มครับเป็นนำเจ็ดต่อห้าตอนนี้
แก้วแก้วแก้ว หยอกเล่นหยอกเล่น
ตอนนี้โน้ตนำไปเจ็ดต่อห้าครับห่างไปอีกสองลูก
มีมีครับมี พี่พี่มันพรุ่งนี้ไหมเหรอ
ฮะ
ใช่
แพ้แล้ว
ผมต่อยไปแล้ว
ต่อยแล้วแพ้แล้ว
ใครแพ้
คาเคียว
ไม่เหลือครึ่งสังเวียนไม่ไหว
โอ้ยต้องออกมาทั้งยากทั้งไงเว้ย
สู่บ่ไหวนะผมยาว
มันมันไม่เป็นไอ้นี่ดอกมันว่าเป็น อย่างของรัฐประเทศมัน
ยังยังลงสมัครเดือนหน้านี่
โอ้พี่พี่ใช้ว่าหกสิบล้านเองเหรอ ตาย
แต้มเจ็ดต่อห้าตอนนี้
เร็วเร็วเกี่ยวเอาเร็ว
ลากไว้ จะปิด
เออมันชื่อจริง มูแล้วจริง มุ้ยผู้ใดเดียวสุดคิวเลย
ค่อยนั่งเบิ้งพอแล้วสภาพบ่ไหวแล้ว ตอนนี้แต้มห้าต่อเจ็ดครับตอนนี้
หมอเอาน้อง
เดี๋ยวเสียไปนี้รับได้ น้องโน้ต ตอนนี้เจ็ดต่อห้าครับ เสือลูก ครับตรงนี้ ลงเลยครับ
ไอ้หอยไหม ยืนข้างล่าง
ตอนนี้โน้ตนำไปแปดห้าครับตอนนี้
หน้าตาแน่นี่ เกี่ยวน้องเกี่ยวเอา เกี่ยวเอา โอ้ย กรรมการเหยียบเสาเดี๋ยวเดี๋ยวเส้นกระดิก
ตอนนี้แต้มห้าต่อแปดนะครับตอนนี้ พี่เหลือได้เสิร์ฟนะครับ
ล็อกเอา
โน้ตลากนี้โน้ต ออกครับ
เสิร์ฟก้อยผมมีกำลังเสิร์ฟ
เสียไงนะ มันต้องลากเตะนี่
มันหมดเตะแล้วลูกครับหมดแห้งแล้ว
หืม
ล็อกเลยโน้ตล็อกล็อกล็อก
สายนี้โน้ตลากไป โอ้ย ไม่ข้าม
ก็สุสีแล้วด้วย ขาดมาไม่ด้วยน็อต ขาดอะไรมาไม่เด้อ
แต้มเจ็ดต่อแปดนะครับตอนนี้ เดี๋ยวตามมาเหลือแต้มเดียวนะครับ โน้ตลากนี้ โน้ตลากไป
โน้ตโน้ตโน้ต เตะโน้ตน้องประสานบ่เข็มหรอก
ดูไม่จะตั้งเตะเอาเตะดูมันง่ายๆหรอ อืม อืม อืม
โน้ตโน้ตเตะโน้ต
แต้มแปดต่อเจ็ดนะครับโน้ตได้เสิร์ฟ
เฮ้
โอ้โหเสิร์ฟพลิกนี้นะครับตอนนี้
ย พี่เปาพี่เปากลับมา กลับมากลับมา กลับมาดิกลับมาดิ
นี่ เจ้าอย่าอ้อยตี
เสียเงินอย่างนี้ เสียเงินมึงก็ไม่กูดิ
<laughs> ตอนนี้โน้ตนำเป็นสองแต้มเก้าต่อเจ็ด
ไปที่ว่าเขาอันจริง กามมาที่เราเขาว่าเลยกูเลยเขาเป็นยังไง
ปาดตรงนี้ดี เดียวปาดดีครับ
ตายแล้ว
ยังอยู่บ่อายดิ
เจ้ากินเข่าไปนี่
แล้วตัวกว่าสองแม่ข้ามหัว แก้ขาหมอจัดตัวที่แพ้เมื่อนั้นที่จัดตัวแพ้นั่น ใหญ่ขาไม่ขามี
ตอนนี้แต้มเจ็ดต่อเก้านะครับตอนนี้
เออทิ้งก็อยากเสีย
เอ้มีมีแผลเดียวเดียว
โอ้โหพี่เสือกนี่ไม่ข้ามครับผม
ไป
ก็ชนะมาขอแก้ไม่เอาอะไรอะไร
ตอนนี้เก้าต่อเจ็ดนะครับโน้ตนำอยู่ โน้ตเสิร์ฟไปซ้ายมาตรงนี้พี่เหลือรับง่ายปาดโอ้โหเหยียบยอตรงนี้
สวัสดีพี่
เจ็ดต่อเก้านะครับตอนนี้เหลือได้เสิร์ฟ เสิร์ฟไปขวาไปตรงนี้ออกครับผม ตอนนี้โน้ตได้เสิร์ฟนะครับ แต้มเก้าต่อเจ็ดนะครับตอนนี้
แอดมินกูเสียงเบา เขาได้ยินบ่
โอ้โหโน้ตเสิร์ฟไล่มาตรงนี้ขวา
เดี๋ยวเลย
เดี๋ยวตั้งไว้ โน้ตรับได้ลูกนี้แต้มไหม
เดี๋ยว เออสวยงาม
ได้แต้มนี้ครับ
งามมากเลย บอกเราเดียวเดียวบักคิวยังมาพันบักคิวอยู่ตาย
โอ้ยไม่แพ้ไปสองสามเกมแล้ว
เนี่ย โน้ตขึ้นนำไปสิบต่อเจ็ดแล้วครับตอนนี้ เราเสียไปตรงนี้
เกี่ยวเกี่ยว ลูกขวานแตงบ่ไอ้เรื่องไหน
ฝาดแตงแน่นอนจริงครับเนี่ย
ขวานแตงมันลูกที่เด็ดเจ้าเลยเลยพอจำได้
พี่เหลือได้เสียบมาตอนนี้ เจ็ดต่อสิบนะครับ เดี๋ยวมาซ้ายลูกนี้
ล็อกไว้
โน้ตลากไป เหยียบหายตรงนี้ครับ สิบต่อเจ็ดนะครับตอนนี้ เสิร์ฟดี
เฮ้ยก็ดี
ตรงนี้โน้ตเสิร์ฟดีนะครับลงสามหนึ่งนะครับ
ไอพี่สวยเดี๋ยวผมเองผมเองพี่ผมเอง
โอ้เอาไอ้แล้ว
ได้ปะล่ะ
ไม่เป็นคนผิดเลย เป็นคนผิด โอ้ยสวัสดีครับ อันนี้ สิบเอ็ดต่อเจ็ดนะครับ
ไม่มีแล้วไปไกลแล้ว
อ่าโน้ตได้เสิร์ฟนะครับ
แก่เสียอีก
โน้ตเสิร์ฟนี้
แต้มแต้ม
โอ้ยสูบตายไปได้ ตายไม่มีทางเข้าเลยปะล่ะ เห็นบักตายมาเฟียแต่บักตายอย่างเดียวเลย
โอ้ยไอ้ไอ้ไอ้
เอากระโตจีบ
ข้ามเขียวข้ามเขียวเหรอ
อันนี้มันสู้ไม่ได้
ข้ามเขียวก็จะเอา
ไอ้ไปบีบยังนะขนาดมันขาดแล้วเผายังแข่งอยู่
ตายไม่มีทางเข้าแล้ว
ไม่ไม่ต้องดีกว่าเราข้ามยังไงก็ได้
แปดร้อยร้อยหนึ่ง
อะไรเนี่ยอะไร
ผมไม่เล่นนะ ผมไม่เล่นนะ
นี่มาตรงนี้ โอ้โหโน้ตติดออกนะครับ
หันหลังหนีเลยนะได้เฉยเลย หันหน้าหนีแล้ว
พี่เดี๋ยวเอาไปกินอะไรยัง พี่สินพี่สิน เดี๋ยวมา ตอนนี้นะครับ แต้มหน้าเป็นแปดแปดต่อสิบเอ็ด
ลองสองร้อย อ่าโอเคครับ
อันนี้ร้อยนี่ร้อยเดี๋ยวผมผมผมอะไรกันไม่ไม่ใจเย็นผมอะไรกัน
นี่ด้วย
ร้อยเดียวนะสองร้อยนะใจเย็นนะผมเอาหกหกหก
พี่เหลือ แต้มเจ็ดหรือแปด เกี่ยวอะไรนี้ โอ้ เก้าแปดหรือเก้า
เก้าหรอวะ
เก้ามั้งน่าเป็นเก้า
เก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่ง
ก็จะหัวทำไมดูเด็ดขาดบ้าเล่นประมาทดูตะกร้อจับได้เด่นๆให้ที่มึงเจอทำให้มันจบ
จ้าไม่ตั้งตั้งตั้งเตะนะ
หกร้องพี่ หก หกร้อยหนึ่งร้อยเดียว ขอหกแล้วพี่ เออพี่พี่ได้เงินก็ช็อตนี่แหละ พี่เก็บไว้น้อยไปก่อน มีแต่เขาหลอกโซมไง พี่แก้วพี่แก้วบังไว้
มันเป็นตะออกคืออย่างนี้
เจ็ดแปด
มันเป็นตะออกหัวคืออย่างนี้ มันเป็นตะออกคืออย่างนี้เลย มันเป็นตะออกคืออย่างนี้
ตอนนี้เก้าต่อสิบเอ็ดนะครับพี่เหลือได้เสิร์ฟ
ล็อกโน้ตล็อก
เหลือเสิร์ฟตรงนี้โน้ต
ออก
โอ้โหพี่เหลือเสิร์ฟสองนี่ออกครับ ตอนนี้สิบเอ็ดเก้านะครับตอนนี้ โน้ตเอาชนะไปนะครับตอนนี้